สบายดีสำหรับเมอน,นแมนจะมาสอนวิธีการแปลงเอกสารเนาะให้เป็น QR Code เนาะเพื่อจะเป็นการสะดวกสบายในการไปเพยแพ่เอกสารดังกก่าเนาะแล้วเขามาที่ตามกันลังกันได้เนาะว่าจะเห็นแบบใดเนาะเพอาะนื่อมดเท่ากับตองเขาไป Google Chrome เนาะคลิกเข้าเดือกมันชี o Google Chrome ข้างเฮา ั้นตอนที่มิดเนาะเขาก็ต้องไปนั่เอาเอากสารทีว่าเขาต้องการทีจะเปลงเป็นค็ดเป็น QR code เนาะเอาเขามาใน Google Drive ก่อนเนาะให้เขามาคลิกเขาอยู่ใน Google Drive เนาะนี่เนาะคลิกเขาไ e ตรงนี้เนาะ เ,เมื่อเขาไมา่มาในหนา้ากูกัลไดเนะสำหรับขั้นตอนต่อไปนอ้องแมนเท่าจะแนะนำวิธีการอัปโหลดเอกสารเขามาในกูเกิ i ไดเนวาเขาอัปโหลดมาได้นหน่อยเข้ามาคลิกใส่เห็นบ่วบอลลุกศ้นสีด้วยก็เขียนสว่าได้อของเซนนี่นเนาะคลิกแบบนี้เดี๋ยวเท้าเลืออัปโหลดไปเนาะเห็นบ่เนาะเลืออัปโหลด กดเขาอัโดดปโหลดใล้รา่านเนาะเดี๋ยวให้เข้ามาเหลือเอกสารที่เข้าตรงการอัปโหลดเขาไปในกูเกิลได้เลยเนาะ เอาเป็นตัวนี้ก็ได้เนาะวิชาการเงานธุรกิจเนาะแล้วเดี๋เอกสารที่เฮาต้องการจะอัปโหลดเข้าไปใน Google drive เนาะเฮาเลือกเลือกแล้วอะไรเฮากด Open โอเคเมื่อเฮาดาวน์โหลดสําเร็จแล้วเนาะให้เฮาไปเดอนหาเอกสารของเฮาเนาะที่ว่าเฮาอัปหดาเมื่อกี้เนาะนั่นก็คื วิชาเงินธุรกิจเนาะคือตัวนี้เนาะข้าพเจ้าอัปเดตาบางทีเนาะให้เฮาเอามาไปจําใส่แล้วกา็คลิกมาบนขวาบาทนึงเดี๋ยวให้เฮาเลือกอยู่บนเขาเ,นนเขียนว่าแซ่เนาะตัวว่าเป็นกาหัวเนาะคลิกบาทนึงเมื่อเฮาเคลิกเข้ามาในหน้านี้แล้วเนาะให้เฮามากดเลือกอยู่นเขาเขียนใส่ว่ารับดิงเนาะ ห้องบางเทืองโอ้หสุดเนาะบ๊อพี่้องบางคุณอาจจะอยู่เบื้องเครืองเนาะแต่ห้องขับจะอยู่เบื้องบนน้อยเขาคลิกเสบวันนี้ว่าฮาปิงเนาะกดใส่แบบนี้เมื่อเขาคลิกเมื่อเขาคลิกเสร็จเนาะเขาจะปรากฏหินดิ้งดังกล่าวมาปรากฏอยู่อยู่บนนี้เห็นไ่มเนาะเขากดคลิกเดือบอยวนเขาเข,าเขียนว่าคัดหลอกดิง้งเนาะเห็นไ่มเนาะตัวนี้นี่เนาะ คลิกบาทหนึง่งเขาขัดดอกไว้วเนาะก็โดเซ็ตสิน้นวันนี้เขาเปิดแท็บใหม่เนะาะเป็นในแาก Google หลา้นอล้วเขาเพิมพ์ใส่ว่า QR Code เนาะ QR Code เมื่อพิมพ์ QR Code แล้วเขาเโด Enter คือสำหรับตัวนี้เนาะจะมาผ่าเหลือ QR code ตัวนี้เนาะตัวที่ชามเนาะกดเขาเมื่อกดเขามาเนาะเขาจะโัวมาหนาตางนี้เนาะได้เข้าไปกดส่ยูวอนเห็นบอนเนาะตัวนี้นี่เนาะ ิกเมาเบื่องขวาบาดหนึงเดี๋ยวก็กดบ้างเมื่อเข้าวางเดี๋ยวน้อยเข้ามากกดเล่าดูดีบ่เนี้นี่เนาะเห็นปะกดเล่าหลดเดี๋ยวเข้าก็ใส่ซื้อเอกสารของเขาเนะสมุดกาปเจ๊อจะใส่วาสอนเนาะสมุดว่าเป็นเหมือวในบทเทียนเนาะ เนี่ยเนาะเมื่อเข้าเมื่อเข้าเขียนซื้อของเอกสารนเดี๋ยวน้อยเขากดเรื่องรวมเนาะเขียนเซฟลาลาดูนะกดเดี๋ยวเอกสารดังกล่าวเนาะเข้าเราดูเบล่งดุมเนาะสําเร็จเดีน้อยเข้ามาเปิดเบล่งคิวอาโคส์เขาเนาะคลิกเมาส์เซเวนนี้เราเปิกดโอเพนในเขาก็จะเห็นคิวอาโคดของเขาเนาะเห็นปะเพียงเท่านี้เนาะ การสร้างคิวอักอัดก็สำเร็จเนาะดาเฮาจะเอาไปนําใส่ไปได้เนาะขับเจ้าจะมาแนะนําตื่มหน่อยเฮากดออกกันเนาะวิธีการเอาไปนําใส่เนาะกดออกเนาะ้เฮากดเข่าในดิสพีซีเนาะโอเคเข่าดิสพีซีเดี๋ยวเฮามากดเบือกยูบอลดาวโหลดเนาะโอเคเห็นมาหน้าคือบังคีค่ะไปเจ้าเซฟว่าเนื้อในบุเทียนเนาะ ห้าห้ามาคลิกเมาส์เซบาตคลิกเมาส์ขางไว้นอกแล้วก็กอปีเนาะเพื่อจะก็ปีไปวางก็ปีแบบนี้เดี๋ยวห้าก็ไปเปิดเปิดเอกสารหรือว่าเปิดข้าจะวางไปใส่อย,ยู่ในเอกสารใ้กระด้เนาะห้าสามารถเอาไปวางไม่ได้เนาะแต่ว่าสำหรับตัวนี้ค่ะเ้าจะสอนวิธีการไปวางในเว็ดเนาะ แม่เฮาอี้เข้ามาเดี๋ยวเฮาก็คลิกมาเบิ่งขวาวาดนึงแล้วก็วางมันลงเนาะเห็น่าเนาะมาแล้วเนาะเฮาสามารถปรับเห็นบ่ปรับขนาดของ QR code เนาะได้ตามที่เฮาต้องการเนาะว่าต้องการสําใดน้อยใหญ่ก็เฮ็ดได้เนาะเมือเนาะ นีกน่การเอาการแปลงเอกสารเนาะเป็น QR code นาะก็เป็นวิธีหนึ่งนาะที่จะว่าเฮ็ดให้เฮาสะดวกสบายในการใส่คลิปเอกสารเที่เ่ามาเฮาสแกนเขาเนาะข้องหมวดหนึ่งก็กดยารสุขุมนานอหนึ่ก็กสะดวกสบายเนอและแมาวันนี้เนาะสำหรับวิธีการแปลงเอกสารเป็น QR code เนาะ กับเมนบดเพียงเท่านี้เนาะเขาขอบใจ